สวัสดีครับร้านสมจิตการช่างนะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม นะครับ บรรยากาศสดๆ แปดโมงเช้านะครับก่อนเข้างาน ทีมช่างเรายังไม่มาเลยนะครับเนื่องจากเมื่อคืนเลิกงานดึก นี่นะครับ ชุดเจาะตัวนี้เสร็จแล้วนะครับขึ้นวางแล้วแล้วก็จะติด ขาช้างนะครับเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ชุดนี้ ไปทำงานที่จังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดเชียงราย แท็กเตอร์ แท็กเตอร์นี่ไปสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เนื่องจากโปรเจกต์โปรเจกต์ใหม่ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ไปแม่ฮ่องสอน ตัวนี้สุโขทัยนะครับ ฝากไปถึง เจ้าของว่าที่เจ้าของด้วยนะครับที่อันนี้ติดมัดจำหมดแล้วนะครับอันนี้ก็มัดจำหมดแล้วมัดจำหมดทุกตัวนะครับ ขึ้นงาน นะครับ สี่สี่เครื่อง ท่านใดสนใจก็ มามาคุยที่ร้านนะครับมาดูรายละเอียดที่ร้านนะครับ สเปคราคามัน หลายอย่างนะครับเนี่ย มีการเจาะอะไรก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ขึ้นงาน เดี๋ยวจะรีวิว เดี๋ยวรีวิวตัวนี้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยว ให้ขาอันนี้มาเสร็จก่อน รายละเอียดก็ สั่งตามงบลูกค้าเลยนะครับชอบแบบไหนความลึก ความใหญ่นะครับ ได้หมด อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวรอดู คลิปรีวิวตัวนี้ เย็บขอบคุณครับ